สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การรื้อครับ รื้อรถโฟล์คลิฟต์ นี่ช่างจ๋อ ช่างจ๋อคนเก่งเออไหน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 ดูดิเนี่ยโอ้ จะฟื้นคืนชีพหรือมันจะหลับไหลต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนี่ เขาบอกว่าเด็ก วาย เอ็น ซ่อมได้ทุกอย่างเห็นไหม ของแท้พี่น้องของแท้ครับผมเออ จัดไปเหลืออยู่สองหน่อก็ทำสองหน่อครับ อีกสี่พหน่อกลับบ้านครับ กลับบ้านด่วนจ้า ตอนนี้ก็เหลือสอง คนก็ทำสองคนไปจ้า นี่ครับผมวันนี้โฟล์คลิฟต์แล้วก็แก้ไขกันไปนะครับ ทำงานไปซ่อมไปเป็นวะ นี่ครับผม อืมตอนนี้กำลังเปลี่ยน สายไฮดรอลิก ไฮดรอลิกอะไรเจาะล้อใช่ไหม บังคับเลี้ยวนะครับผมนี่ ซื้อสายใหม่มาเปลี่ยนเรียบร้อยครับ โฟล์คลิฟต์ ดูดูซันนะครับเนี่ย มาจากเกาหลีพวกนี้ครับเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว ครับผม นี่ครับผมเปลี่ยนทุกอย่าง ค่อยๆเปลี่ยนครับผมทำไปซ่อมไป ทำเองซ่อมเองขับเองเพิ่นว่า นักเลงพอเพิ่นว่าพี่น้องนี่แหละครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเปิดค่าโฆษณาในสตรีมจ้าบ๊ายบายครับ